วันนี้เป็นวันจันทร์ที่สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียนวิสุทธิมรรค ข้อที่ สองร้อยสี่สิบแปด สัจเจปนัสสะเอวังสัตถุปุพพจาริตะคุณัง ปัจจเวคขโตปิ ติทรัตตังกิเลสานังทาสัพพยัง อุปคตัสสะเนวตังปฏิคัง อุปสัมมติ อัฏฐาเนนะอนะ มัตตคิยานิปัจเวคิตพานิตัตตริ ตัตระหิวุตตัง นะโสภิกขเวสัตโต สุลภรูโปโสนะมาตาภูตะปุโพ โยนะปิตาภูตะปุโพ โยนะภาตา โยนะภคินิ โยนะภคินี โยนะปุตโตโยนะทิตาภูตะปุภาติ ปัสมาตัสมิงปุคเล เอวังจิตตังอุปาเทตพังอายังกิระเมอติเตมาตาหุตวา ทัสสมาเสกุชิยาปริหริตวา มุตตะกรีสาเขละสิงคานิกาทีนิ หาลิจันทนังวิยะ อาชิคุชมานาอปเนตวาอุเร นัจจาเปนตี อังเคนะปริหระมานาโปเสสิ ปิตาหุตวาอาชปัฏฐสังกุปถาทีนิ คันตวาวานิชังปโยชยมาโน ไมหะ มัทธายะ ชีวิตตัมปิปริจจิตวาอุปโตพโย เห สังคาเมปวิสิตวาปวิสิตวานา นานา นาวายะมหาสมุทธังปักขันติตวาอัญญานิจะ ทุกการานิกริตวาปุตตะเกโพเสสามิติ เตหิเตหิอุปาเยหิทนังสังหริตวามังโปเสสิ มาตาภคินีปุตโต ทีตาจังตวาปิ อิทันจิทันจุปการังอากาสีติตัตระเม นปฏิรูปังมนังปทูเสตุนติ สัจเจปนะเอวัมปิจิตตังนิพพาเปตุงนะสโกติเยวะ อาถาเนนะเอวังเมตตานิสังสาปัจเวกิตภา อัมโพปปชิตานานุวุตังภควตา เมตตายะโขภิกเว เจตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะ อนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัฏฐายะ เอกาทัสสานิสังสาปาติกังขา กัตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชติ นะปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตารักขันติ นาสะอัคคิวาวิสังวาสัตสังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนปสีทติอสัมมุนโหกาลังกโรติ อุตริมปฏิวิชันโตพระมะโลกูปโคโหติติ สัจเจตวังอิทังจิตตังนะนิพพาเปสสิ อิเมหิอานิสังเสหิปริ พาหิโรภวิสติติ วันนี้ก็เริ่มข้อที่สองร้อยสี่สิบแปดนะสเจปนัสสะ ปนะก็เจหากว่า อัสสะ โยคิสะเมื่อโยคีนั้น ปัจเวคขโตปิแม้พิจารณาอยู่ ปุพพจริตคุณังซึ่งคุณ คือความประพฤติในก่อนสัตถุของพระผู้มีพระภาคสัตถุของพระศาสดาเอวังอย่างนี้ อุปคตัสสะ เข้าถึงอยู่ทาสัพพยังซึ่งความเป็นทาสกิเลสานังแห่งกิเลสทั้งหลายที่ครัตตัง ตลอด ราตรีนาน ตังปฏิคัง ตังปฏิคังอันว่า ปฏิฆานั้น เนวะโวปสมติ ย่อมไม่สงบ นั่นเทียว อัฏฐภาเวคันเมื่อความเป็นนั้นสันเตมีอยู่ อนมัตตคิยานิอันว่าสูตรอนมัตตคิยสูตร ทั้งหลาย อันเนนะอันโยคี นั้น ปัจจเวกขิตพานิพึงพิจารณา หิจริงอยู่ วจนังอันว่าพระดำรัสอิติว่า วจนังอันว่าพระดำรัสภควตาพระผู้มีพระพุทธังตรัสแล้วตัทธะ ตัตระในอนมตกิยสูตรนั้น อิติ ว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทีนี้ ช่วงนี้เป็นประโยค ประโยคยะเอาไปประโยคตะ ส่วนตั้งแต่นี้เป็นประโยคยะ <coughs> เวลาแปลก็มาแปลประโยคยะก่อน โยปุคโลว่าบุคคลใด มาตาภูตะปุโพ เป็นผู้ไม่เคย ผู้ไม่เคยเป็น มารดา นโหติย่อมไม่มี โยปุคโลว่าบุคคลใด ปิตาภูตปุโพผู้ ผู้เคยเป็นบิดา นโหติย่อมไม่มี โยปุคโลว่าบุคคลใด มาพาตาเป็นพี่ชาย นะโหอานะโหติย่อมไม่เป็น โยปุคโลว่าบุคคลใด นะโหติอาภคินีเป็นพี่น้องหญิง นะโหติ ย่อมไม่มี โยปุคโลว่าบุคคลใด พุตโตเป็นบุตรนะโหติย่อมไม่ ย่อมไม่เป็น นะโหติย่อมไม่มี โยปุคโลว่าบุคคลใด ทิตาภูตปุพพาปุพโพ เป็นผู้ไม่เคยเป็น ธิดา นะโหติ ย่อมไม่มี โสปุคโลนะบุโสสัตโตว่า สัตว์นั้น สุลภรูโป เป็นผู้มีสภาพหาได้ ง่ายนะโหติย่อมไม่เป็น ตัสมาเพราะเหตุนั้น จิตตังอันว่าจิต โยคินาอันโยคีอุปาเทตปังพึงให้เกิดขึ้นตัสมิงปุคเลในบุคคลนั้นเอวังอย่างนี้อิติว่า คิระได้ยินว่าอายังปุคโลว่าบุคคลนี้ มาตาเป็นมารดาอติเตในอดีตเมของเราตวาเป็น ปริหริตวา บริหารแล้ว กุชยา ในท้อง ทัสสมาเส ตลอดสิบเดือน อชิคุชามานา ไม่รังเกียจอปเนตวานำออกแล้ว มุตตกริสะ เคละสิงคานิกาทีนิซึ่งสิ่งปฏิกูลทั้งหลายมี ปัสสาวะอุจจาระ น้ำลายน้ำมูกเป็นต้น หริจันทนังวิยะเหมือนจันเหลือง นัจจาเป็นตี กกอยู่ กกอยู่ อุเร อุเรในอก ปริหะ ปริหาระมานา ปริหาระมานาโปเสสิ อุ้ม ด้วย อวัยวะ ด้วยกายและ อวัยวะคือกายและมือ เลี้ยงดู ปิตาเป็นบิดาหุตวาเป็นคันตวา ไปแล้ว อัชฌปทะสังกุปทาทีนิสู่ที่สู่ทางทั้งหลายมี สู่ที่ทั้งหลายมี ทางสู่ทางทั้งหลายมีทางแพะ ทางที่ ทางที่ ไปด้วย ทางที่ ไปด้วยไม้ เป็นต้น ปัชชะปโยชมาโนประกอบอยู่วานิชังซึ่งการค้าขายปริจจิตวาสละแล้ว ชีวิตตามปีแม้นชีวิต ไมหะมัทธายะเพื่อประโยชน์แก่เรา ปวิสิตวาเข้าไปแล้ว สังกาเมในที่ ในสงคราม อุภโตพยูพยูนเห ที่ ตระเตรียมทั้งสองฝ่าย ปักขันทิตวาแล่นไปแล้ว มหาสมุทรทางสู่มหาสมุทรนาวายะด้วยเรือกริตวากระทำแล้วทุกขรานิซึ่ง กิจที่ทำได้ยากอัญญานิอื่นจะด้วย สังหริตวารวบรวมแล้วทนังซึ่งทรัพย์ เตหิอุปายหิด้วยอุบาย ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น ทินตเนนะด้วยความคิดว่าหากนั้นว่าเราโปเสสามิจักเลี้ยงดูปุตตะเกซึ่งบุตรน้อยทั้งหลาย ดังนี้ โปเสสิเลี้ยงแล้วมังซึ่งเรา พาตาเป็นพี่น้องชายภัคินีเป็นพี่น้องหญิงปุต ปุตโตเป็นบุตร ทิตาจะเป็นธิดาด้วยหุตวะหุตวะปิแม้นเป็น อากาสิได้กระทำแล้ว อิทังจะอิทังจะอุปการังซึ่งอุปการะนี้ด้วยนี้ด้วย อิติเพราะเหตุนั้น นัปปติรูปัง ปทุเสตุง นัปปติรูปังไม่ควรปเทสุเสตุงเพื่อประทุษร้ายมนังซึ่งใจ เมอันเรานัปปตินัปปติรูปังไม่ควร ไม่ควรป ทุเสตุงเพื่อประทุษร้ายมนังซึ่งใจ ตัตระในบุคคลเหล่านั้น ดังนี้ เจหาปนะก็ เจหากว่า โยคีอันว่าโยคีนะสกโกติเยวะย่อมไม่สามารถ จิตตังยังจิตนิพพาเพตุงเพื่อให้สงบ เอวัมปีแม้นอย่างนี้นั่นเทียวอัตถภาเวกันเมื่อความเป็นอย่างนั้นทันเตมีอยู่ เมตตานิสังสา อันว่าอานิสงส์ของ เมตตา อเนนะอัญโยคีนิอัญโยคีนี้ ปัจจเวกขิตภาพึงพิจารณาเอวังอย่างนี้อิติ ว่า ปัพพจิตตะแน่บรรพชิตอัมโพผู้เจริญ วัจนังและพระดำรัสภควตาอันพระผู้มีพระภาคอุตังตรัสไว้แล้วอนุมิใช่เลยอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมตตา เอกาทัสสานิสังสารว่านิสงส์สิบเอ็ดอันว่านิสงส์สิบเอ็ดประการทั้งหลาย โยคินาปุคเลนะอันบุคคลปาติกังคาพึง ปรารถนา เมตตา เจโตวิมุตติยา แห่งเมตตาเจโตแห่งเจโตวิมุตติ เจโตวิมุตติยาแห่ง แห่งธรรมที่หลุดพ้นจากธรรมที่เป็นวิบากแห่งจิตกล่าวคือเมตตา แห่งธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ที่หลุดพ้นจาก ธรรมที่เป็นปฏิปักษ์แห่งจิตเมตตายะกล่าวคือคือเมตตา อีกในหนึ่ง เจโตวิมุตติยาแห่ง สมาธิจิตที่อบรม ที่อบรมจิต เมตตายะกล่าวคือเมตตาอาเสวิตายะอัน อันตนเสพแล้วภาวิตายะเจริญแล้วพหุลีกตายะกระทำให้มากแล้ว ญาณีกตายะกระทำให้เป็นดุจยานวัตถุกตายะกระทำให้เป็นดุจพื้นที่ อนุทิตายะ อันตั้งมั่นดีแล้ว ปริจิตายะอันสะสมดีแล้วสุสมารัฐายะ อันให้สำเร็จ ดีแล้ว เอกาทัสสะอันว่าอานิสงส์แห่งเมตตาสิบเอ็ดประการคตเมคืออะไรบ้าง สุขขังสุปติ คือสุปสุปติย่อม ย่อมนอนสุขขังสบาย ปฏิพุชติ ย่อมตื่น สุขขังสบาย นปัสสติย่อมไม่ ฝันเห็น ปาปิกังปาปกังสุปินังซึ่งกว่าซึ่งฝันร้าย มนุสสานัง ปิโยเป็นผู้อันมนุษย์ทั้งหลาย รัก โหติย่อมเป็น อมนุสสานังปิโยเป็นผู้อมนุษย์ทั้งหลาย รัก โหติย่อมเป็น เทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายรักขันติย่อมรักษา อัคคิวาไฟก็ดี วิสังวายาพิษก็ดีสัตถังวาสัตราวุธก็ดี ณกมติ ย่อมไม่เข้าถึง อัสสะ แก่บุคคลผู้เจริญเมตตานั้น จิตตังอันว่าจิตสมาธิยติย่อมตั้งมั่นตุวตังเร็ว มุขวันโนอันว่าผิวหน้าปสีทติย่อมผ่องใส อสัมมุนโหเป็นผู้ไม่หลงหุตวาเป็นอลังคโรติย่อมกระทำซึ่งกาละอลังคโรติ ย่อม ตาย อัปปติวิชันโตเมื่อไม่รู้แจ้งแทงตลอด อุตริงซึ่งมรรคผลอันยิ่งกว่านั้น พรหมโลกูปโคเป็นผู้ เข้าถึงพรหมโลกโหติย่อมเป็นดังนี้ เจหากว่าตวังอันว่าเธอ อิทังจิตตัง ยังจิตนี้ณ นิพพาเปสสิ ไม่สามารถให้สงบลงได้ พาหิรา เป็นผู้เหินห่าง อิเมหิอานิสังเสหิจากอานิสงส์ทั้งหลายเหล่านี้ภวิสสิจักเป็น นี่ก็เป็นการแปลโดย พยัญชนะนะตรงนี้ ตรงนี้ก็ก็น่าออกอยู่ เดี๋ยว วันนี้ก็เอาแค่นี้ แปลโดยพยัญชนะให้เฉย